มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ วันนี้ก็ช้า 5 นาทีเองนะวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮดตี 5 6 นาทีนะครับ QSY 5231นะฮะโอ้วันนี้เต็มนะฮะ133เต็มทุกที่นั่งนะฮะไม่มีที่ว่างเลยนะฮะ